ความที่ไม่เอาไหน กับผู้บริหารประเทศไทยทุกระดับเลย ผมไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ด้วยนะ ก่อนตอนนี้อีก จะเป็นผู้บริหารระดับชาติ ผู้บริหารระดับบริษัท ล้มเหลวหมด แล้วก็เป็นข้อมูลที่ผมได้มาเมื่อวานที่ทำให้พูดได้คำเดียวว่า น่าเสียดาย น่าเสียดาย เมื่อวานนะครับ ผมได้ไปฟังนะ วิทยากรคนหนึ่ง เขาเคยเป็นหัวหน้าใหญ่นะ ของค่ายเพลงนะครับ ระดับโลกเลยนะ ค่ายเพลงระดับโลกเลยนะ ที่ได้ถูกส่งตัว มาทำค่ายเพลงในเอเชีย เขาคุมทั้งภูมิภาคเลยนะ แล้วเขาบอกว่า รู้กันไหมเขาถามทุกคนในที่ไปฟังกันนะ ว่า K-pop เนี่ย K-pop Blackpink บี ที เอส เนี่ย ต้นกำเนิด ต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไร มาจากประเทศอะไรครับ รู้กันไหมครับ อ่ะให้คิดกันหน่อย ตอบกันไปสิ K-pop Blackpink บี ที เอส N นะบอกเลยมาจากประเทศไทย เขาบอกสมัยนั้นนะตอนนี้เขายังเป็นหัวหน้าค่ายเพลงระดับโลกเนี่ย พวกเกาหลีนะครับ ก็ส่งคนมาดูผลงานของบริษัทค่ายเพลงในเมืองไทย แล้วเขาบอกเลยว่าดาราที่ทุกคนเลียนแบบเนี่ย หรือพยายามจะเลียนแบบก็คือพี่เบิร์ดธงชัย เขาบอกเลยนะ ว่าสมัย ยี่สิบห้า สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย K-pop เองเนี่ยไม่มีไม่มีเลย แต่ค่ายเพลงของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นพี่เบิร์ดทาทายังเจเจตริน คนพวกนี้ดังมาก เขาเห็นวิธีที่บริษัทค่ายเพลงที่ดูแลเนี่ย จัดงานคอนเสิร์ตทำเพลง เขาก็มาอะไรเขาก็มาก๊อปปี้ก็มาก๊อปปี้ฟังเขาดีนะครับ คนเกาหลีเคป๊อปมาก๊อปปี้คนไทย แต่ทำไมเขาสำเร็จมากกว่าเรา ด้วยสองเหตุผลเขาก็บอกนะครับ เขาบอกว่าหนึ่งเพราะรัฐบาลเกาหลีเนี่ย สนับสนุนเต็มที่เลย ให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้น ลงทุนให้เงิน ให้เอกชนสำคัญที่สุดนะ ให้เอกชน อย่างกับ วาย จี Group อย่างเงี้ย ได้สร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงของเกาหลีขึ้นมา ให้หักภาษีให้สนับสนุน เปิดโรงเรียนให้รัฐบาลเขา สนับสนุนเต็มที่ อันที่สองที่เขาบอก เคป๊อปเขาก็ได้บทเรียนจากเมืองไทยอย่างหนึ่งเขาบอกค่ายเพลงที่เมืองไทยเนี่ยไม่เคยมอง ว่าเพลงไทยเนี่ยจะไปสู่ระดับโลกได้ ก็ว่าตอนนั้นนะเขาได้มาคุยกับผู้บริหารใหญ่ๆของบริษัทค่ายเพลงในเมืองไทย คำตอบก็คือว่าโอ๊ยไม่มีใครในโลกนี้ก็ฟังภาษาไทยหรอก แต่เกาหลีเนี่ยมันซุ่มอยู่ คนเกาหลีเขาซุ่มอยู่เขามองวิธีที่เราจัดการเต้นจัดเวทีทำเพลง นะ แต่แตกต่าง mindset ก็คือเกาหลีเขาบอกเลย เขาจะไปทั่วโลกโดยที่คนไทยเนี่ยเพียงจะไปแต่ในประเทศไทยนี่คือสองเหตุผลใหญ่ สุดท้ายแล้ววันนี้ เคป๊อป ก็ดังทั่วโลกจริง และที่เขาอดขำกว่านั้นไม่ได้ที่เขาพูดบนเวที ทุกคนก็ขำหมด นอกจากเกาหลีเนี่ย ได้เอาไอเดียของคนไทยไปแล้วก็ไปทำให้ดีขึ้นนะ ตอนนี้ก็เอาเด็กไทยเนี่ยเอาเด็กไทยนะเอาเด็กไทยก็พูดถูกนะ ไปดังทั่วโลกได้คือลิซ่า เศร้าไหมครับประเทศไทย ความล้มเหลวกับวิสัยทัศน์ของผู้นำ ทุกรัฐบาล ความล้มเหลวของวิสัยทัศน์ของผู้นำบริษัท เหนื่อยฟังแล้ว แต่ให้รู้ไว้นะครับ คนนี้เขาพูดเลยนะ ในทวีปเอเชียเนี่ยเขาพูดคำนี้นะฟังไว้ดีๆนะ เขาบอกว่าไม่มีประเทศไหนที่ครีเอทีฟเท่ากับประเทศไทยเพราะอะไร เพราะบอกคนไทยเนี่ยมีจุดดีกว่าคนอื่นอย่างหนึ่ง คือเปิด เปิดสมอง เขาบอกว่าเรื่อง แอล จี บี ที คิว นะครับ เรื่อง artist เรื่องงุนๆอย่างนี้เขาบอกเป็นประเทศที่ครีเอทีฟมากเด็กเก่ง แต่เขาอดเตือนไม่ได้ แต่เขามีความรู้สึกทุกทีที่เขามาเมืองไทยเนี่ย ว่าเหมือนกับระบบ ระบบรัฐบาล บริษัท คนหัวแก่ แทนที่จะให้เยาวชนไทยเนี่ยครีเอทีฟเต็มที่เลยนะเพื่อไปสู่เวทีโลกนะ กดดัน กดดันให้อยู่ในกรอบ เขาบอกอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก เขาบอกนะเกาหลีเป็นประเทศที่มีแต่ก้อนหิน ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีทุกอย่าง แต่เขาไปโลกได้ เราติดแต่โรค นะโรคอะไร โรคที่การไม่เปลี่ยนแปลง คุณทักษิณชั้นสิบสี่ จะต้องกลับไปเข้าคุกไหม สองวันที่แล้วนะครับมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผมนับถือมากนะ เขาก็บอกเขาได้ไป เจอกับผู้ใหญ่ในระบบศาลมา เขาบอกดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอด ผมก็เลยอยากเช็ค อดไม่ได้ ทอมขี้เสือก ก็เลยเริ่มเช็คคนนู้นคนนี้ ว่าเรื่องมันจะตรงกันไหมเรื่องที่ว่าไม่รอดเนี่ย ก็ออกมาเนี่ย ด้วย ผู้ใหญ่หลายๆคน บอกไม่รอด เหตุผลที่ไม่รอดก็เพราะอะไร จริงๆแล้วผมพูดไปตลอดเวลานะว่าคุณทักษิณเนี่ยน่าจะรอดเรื่องนี้ เพราะเขาเป็นนักโทษ แล้วเมื่อหมอวินิจฉัยว่าเขาบาดเจ็บอย่างวิกฤตเนี่ย คนที่ผิดคือต้องเป็นหมอไม่ใช่ตัวเขาเขาเป็นนักโทษอ่ะ แต่ที่ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับศาล จะแบ่งเป็นสองเรื่อง เรื่องที่หมอวินิจฉัยผิด อันนั้นก็เป็นการที่ต้องลงโทษหมอ การที่ต้องโทษหมอ นะครับ แต่เพราะหมอวินิจฉัยผิดเนี่ย ก็แปลว่าตาม มาตรา คนเข้าคุกเนี่ย คุณทักษิณยังไม่ได้ใช้เวลาอยู่ในคุก ในคุกนะครับอย่างเต็มที่ ว่าถ้าแปลว่าอะไรแปลต้องกลับไปอยู่อีกหกเดือนเลยเหรอเริ่มใหม่เลยเหรอ ก็ไม่ใช่ เขาบอกมองทางกฎหมายอย่างเดียวเลย ที่เขาอธิบายให้ผมฟังก็คือว่าทางกฎหมายเนี่ย คนที่ไม่สบายเนี่ยไม่ต้องวิกฤตก็ได้นะมีสิทธิ์ไปใช้เวลา ในสถานที่ข้างนอกของคุกเพื่อรักษาตัวเองเนี่ยเก้าสิบวันก็คือสามเดือน นะครับแต่คุณทักษิณเนี่ยแค่อยู่หกเดือนเลย ก็แปลว่าอะไรผมจะพยายามอธิบายให้ชัดเจนนะ ก็แปลว่าอีกสามเดือนน่ะ ที่หมอบอกว่าไม่วิกฤตเนี่ยก็ต้องกลับมาใช้เวลานี้ ไอ้สามเดือนที่ใช้มาตราที่บอกไม่สบายไม่จำเป็นต้องวิกฤตก็ได้เนี่ย เขาจะบอกเป็นเขาเรียกว่า time serve คือใช้เวลาในคุกไปแล้ว การจะดูแล้วเนี่ยศาลเขาจะบอกว่า คุณทักษิณเนี่ยนะไม่ต้องมาซ้ายขวาบนล่างก็ทำตามกฎหมาย ก็คือว่าคุณไม่สบาย คุณก็มีสิทธิ์ที่ออกไปรักษาตัวเก้าสิบวัน แต่หลังจากนั้นแล้วอีกเก้าสิบวันเนี่ยคุณต้องมาอยู่ในคุก ก็ต้องกลับมาที่เรือนจำหรือถ้าผมเข้าใจดีๆนะผมก็ถามอันนี้ต่อนะ ว่ามีกฎที่บอกคนอายุมากกว่าเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ยได้ไปใช้เวลาที่บ้านก็ได้ อันนี้ก็ต้องเช็คกันดูอีกทีผมจะหาข้อมูลให้นะ แต่เพื่อชัดเจนนะครับที่ดูแล้วเนี่ยการตัดสินก็จะเป็นว่า คุณทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤต หมอต้องผิดแต่เพราะไม่ป่วยวิกฤตเนี่ยก็กลับมาอีกคดีหนึ่ง ว่าตกลงแล้วคุณทักษิณเนี่ยใช้เวลาในคุก ตาม ที่ศาลสั่งลงมาไหมคำตอบก็คือว่า ไม่ได้ใช้ยังขาดอีกเก้าสิบวัน นะครับแต่ไอ้เก้าสิบวันที่ไปใช้เพราะว่าไม่สบายเนี่ยอันนี้เขา ยกเวลาให้ ก็ต้องมาถามกันดูว่าตกลงคุณทักษิณเนี่ยสมมุติไปนะว่าโดนอย่างนี้จริงนะ แต่ยินดีไปอยู่ในคุกสามเดือนไหม แล้วก็ออกมาก็มีชีวิตอย่างที่ หลายๆคนที่ไปอยู่ในคุกจะเป็นคุณสรยุทธ์นะครับคุณ ตายละผมจำชื่อ พี่เขาไม่ได้ แก่ละ คุณสรยุทธ์ เอ้ปุ้ย พี่ชื่ออะไรนะที่เขาเป็นเจ้าของโรงแรมเดวิสอะ ชูวิทย์ พี่ชูวิทย์ยกมือไหว้ขอโทษทีครับ ตอนนี้มันสมองมันเสื่อมแล้วนะหลายหลายคนก็เข้าเสกโลโซก็โดนโดนสองปีเลยนะ ก็ลองดูสามเดือน แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตได้อย่างเหมือนเดิม หรืออย่างหลายๆคนบอกว่าแกจะออกไปนอกประเทศ ผมก็เป็นห่วงว่าถ้าออกไปนอกประเทศเนี่ยโอกาสกลับมาคราวนี้คือน่าจะสูญเลย ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าดูคิดยังไงครับถ้าศาลตัดสินออกมาอย่างที่ผมได้ฟังมา ว่าให้กลับไปอยู่ ในเวลา ที่ไม่ได้เข้าคุกเพราะไม่ได้ป่วยวิกฤตคือเก้าสิบวัน รับกันได้ไหม อ่ะลองความคิดเห็นกันดูคิดว่าคุณทักษิณจะรับได้ไหมหรือรับไม่ได้